สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราก็จะมาดูดวงชะตาประจำเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะสำหรับวิดีโอคลิปนี้เป็นคลิปที่สามนะคะ สำหรับคนลัคนาราศีตุลจนถึงลัคนาราศีธนูนั่นเองนะคะ คนลัคนาราศีตุลเนี่ยนะคะ ก็จะดูตนุลักษ์ไปอยู่ที่ไหนนะคะไปอยู่ในเรือนลาภะร่วมกับดาวเจ้าเรือนปัตตนิแล้วดาวเจ้าเรือนกดุมภะก็เป็นช่วงที่เจ้าชะตาเนี่ยนะคะก็มีจิตใจที่ฝักใฝ่ในการหาเงินหาช่องทางหาที่หารายได้ได้นะคะแล้วก็มีช่องทางด้วยแล้วก็ช่วยกันหารายได้หรือ ทำงานร่วมกับคู่ครองหรือแฟนดีนะคะเป็นช่วงที่ช่วยกันหาเงินได้ดีนะคะแล้วก็มีโชคมีลาภร่วมกันนะคะส่วนคนราศีตุลเนี่ยนะคะในแง่ที่เกี่ยวกับด้านความรักความรักของเขาเนี่ยนะคะก็เป็นช่วงที่ยังสมัครสมานสามัคคีกันดีอยู่นะคะถึงแม้จะมีการหงุดหงิดกันทะเลาะกันเล็กๆน้อยๆแต่ว่าก็ยังคืนดีกันได้หรือว่าอยู่กันยังเข้าอกเข้าใจกันอยู่ยังมีความผูกพันกันอยู่นะคะ แล้วเรื่องการเงินการเงินก็เหมือนที่ว่านะคะเป็นช่วงที่หารายรายได้รายรับ ร่วมกับคู่ครองแล้วก็จะเป็นช่วงที่ มีเงินเข้ามาได้อยู่นะคะก็คือคุณยังไม่ถึงขั้นกับ ตกอับอะไรจริงๆจังๆอะนะคะถึงแม้ว่าคุณจะลำบากช่วงนี้แต่พอจริงๆแล้วก็เหมือนกับว่า ผ่านพ้นได้นะคะในวิกฤตต่างๆนะคะ แล้วก็เรื่อง การงานการงานคุณก็จะมีเกียรตินะคะถึงแม้ว่าคุณจะได้พักงานหรืออะไรเนี่ยนะคะอีกไม่นานคุณก็จะมีช่องทางหางานใหม่ได้นะคะเพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวไม่ต้อง กังวลถ้าสมมติว่าท่านใดก็ตามได้ออกงานหรือ ได้พักงานได้หยุดงานเดี๋ยวก็จะมีช่องทางที่จะมีงานแล้วก็มีรายได้เข้ามาเองนะคะ ช่วงนี้ก็จะเย็นๆก่อนนะคะ แล้วก็ด้านความรักเนี่ยนะคะ ความรักใหม่ๆเนี่ยมีโอกาสเข้ามาเหมือนกันแต่ว่าเป็นความรักที่ว่าจะต้องดูอยู่นะคะเพราะว่าบางทีอาจจะมีการ ปิดบัง การซ่อนเร้นความไม่แน่ชัดความไม่เปิดเผยแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่เพราะฉะนั้นอันนี้ต้องระมัดระวังนะคะสำหรับคนที่โสดแล้วก็ จะปล่อยให้มีใครเข้ามาในชีวิตเนี่ยนะคะหรือว่ามีคนเข้ามาจีบต้องดูให้ดีๆนะคะสำหรับเรื่องตรงจุดนี้นะคะส่วนเรื่องคนที่มีแฟนมีคู่อยู่แล้วเนี่ยนะคะก็เป็นช่วงที่ดีช่วงที่การหารายได้หารายรับหรือว่า มีโชคมีลาภร่วมกันได้อยู่นะคะอันนี้ก็ถือว่าโอเคสำหรับ คนราศีตุล ข้อควรระวังก็คือให้ระวังการขัดแย้งการไม่ลงรอยการพูดจาไม่เข้าหูกับผู้หลักผู้ใหญ่นะคะในบ้านเนี่ยนะคะแล้วก็ การ ปรับเปลี่ยนในวงงานนะคะในลักษณะงานเนี่ยอันนี้อาจจะมีบ้างนะคะทั้งนี้ทั้งนั้นก็ค่อยๆดูแล้วก็ดู ตามความเหมาะสมนะคะอย่าเพิ่งใจร้อนนะคะ นะคะเกี่ยวกับงานเนี่ยนะคะส่วนเรื่องครอบครัวเรื่องคนรักหรือว่า เรื่องญาติผู้ใหญ่เนี่ยจะมีการขัดแย้งกันนิดนึงโดยเฉพาะญาติผู้ใหญ่เนี่ยนะคะหรือว่าพ่อแม่เรา ในครอบครัวเราแบบเนี้ยนะคะก็ให้ระวังนะคะอย่าไปกระทบกระทั่งอะไรปล่อยผ่านได้ปล่อยนะคะ แล้วก็จะดีขึ้นเองนะคะในวิถีชีวิตนะคะ ด้านอื่นถือว่าโอเคนะคะ สำหรับคนลัคนาราศีตุลนะคะ ต่อไปนะคะคนลัคนาราศีพิจิกนะคะ คนราศีพิจิกนี้ ถ้าดูแล้วเนี่ยนะคะตนุลักษ์ก็ไปอยู่ในเรือนกัมมะ นะคะเจ้าชะตาก็จะอาจจะวกวนหรือว่ายุ่งเกี่ยว โฟกัสอยู่ที่เรื่องงานนะคะอาจจะมีความคิดที่อยากจะปรับเปลี่ยนปรับ ปรับ ลักษณะงานให้ดีขึ้นนะคะ แล้วก็ยังมุ่งเน้นสนใจเรื่องงานเป็นหลักนะคะ แล้วก็งานอาจจะเกี่ยวข้องกับต่างคนต่างถิ่นต่างแดนต่างชาติ นะคะอันนี้ ก็สามารถทำได้ดีแล้วก็งานออนไลน์อะไรเงี้ยก็ถือว่าดีนะคะสำหรับคนลัคนาราศีพิจิกเนี่ยนะคะส่วนเรื่องการเงินนะคะการเงินของคนลัคนาราศีพิจิกเนี่ย ถือว่าอยู่ในระดับที่ ยังค่อนข้างจะมั่นคงอยู่นะคะถึงแม้ว่าจะมีการรั่วไหล หรือออกไปในในลักษณะที่บางที ก็อาจใช้จ่ายเพื่อคนอื่นเยอะอยู่นะคะแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็มีอะไรรับเข้ามาได้อยู่ยังไม่ไม่น่ากลัวนะคะ แต่ให้ระวังมิตรสหายนะคะ หรือ พี่น้องนะคะที่เขาอาจจะมีปัญหาและเราอาจจะต้องได้เข้าไปช่วยแก้ไขแก้ปัญหาให้นะคะ สำหรับคนลัคนาราศีพิจิกนี้นะคะ ก็ สิ่งที่ต้องระมัดระวังอยู่สม่ำเสมอก็คือการขัดแย้งการ ไม่ ไม่ลงรอยหรือว่าการพูดจาไม่เข้าหูกับ คู่ครองคนรักนั่นเองนะคะนอกนั้นยังถือว่าปกตินะคะยังยังไม่มีปัญหาอะไรที่รุนแรงหรือว่า เปลี่ยนแปลงได้นะ ค่ะแล้วสิ่งที่เราเห็นอีกอย่างหนึ่งก็คือบางทีคู่ครองคนรักเราเนี่ยนะคะก็อาจจะมีปัญหาที่เกี่ยวข้องเกี่ยวกับงานด้วยนะคะแล้วก็ อาจจะทำให้เราเนี่ยจะต้องช่วยกันคิดนะคะช่วยกันแก้ไขปัญหาอะไรอย่างนี้ด้วยนะคะเพราะฉะนั้นก็ช่วยๆกันไปนะคะแล้วก็อย่าไปโฟกัสจุดเล็กๆน้อยๆแล้วก็นำมาเป็นประเด็นในการทะเลาะเบาะแว้งนะคะสำหรับคนที่มีคู่นะคะอยู่แล้วหรือว่าคนที่ แต่งงานแล้วเนี่ยนะคะมีครอบครัวแล้วเนี่ยนะคะก็ต้องระมัดระวังการขัดแย้งในสิ่งที่เล็กๆน้อยๆแต่ให้ไปโฟกัสจุดที่มันเป็นปัญหาใหญ่ๆมากกว่านะคะอาจจะเกี่ยวข้องเกี่ยวกับงานนะคะ แล้วก็ แต่ช่วงกลางๆเดือนไปเนี่ยนะคะ จนถึงปลายเดือนไปเนี่ยก็จะ ผ่อนคลายไปบ้างนะคะ แล้วก็จะเริ่มดีขึ้นนะคะสำหรับคนลัคนาราศีพิจิกนะคะ ด้านที่ต้องระวังมากก็คือให้ดูแลสุขภาพนะคะ ดูแลสุขภาพทุกอย่าง เลยนะคะก็ว่าสามารถจะแบบ คือร่างกายเนี่ยนะคะก็อาจจะอ่อนแอได้นะคะแล้วก็ ระมัดระวังการติดเชื้อการอะไรอย่างเงี้ยได้ง่ายด้วยนะคะข้อข้อตรงจุดนี้คนราศีพิจิกก็ต้องระมัดระวังด้วยนะคะเช่นกันนะคะ ต่อไปนะคะคนลัคนาราศีธนูนะคะ คนราศีธนูเนี่ย จะ ไปในรูปแบบ ตัวเองเนี่ยนะคะบางทีเป็นคนที่ ไม่ค่อยอยากจะอยู่ติดบ้านเท่าไหร่อาจจะมีความหงุดหงิดอยากจะออกบ้านอยากไปนู่นไปนี่บ้างแต่ก็ไปไม่ได้นะคะช่วงนี้สถานการณ์ แบบโควิดอะนะคะก็ควรจะ safe safe ดีกว่านะคะเพื่อความปลอดภัยนะคะ แล้วก็ อาจจะต้องหากิจกรรมอะไรทำใหม่ๆนะคะเพื่อที่ จิตใจจะได้ปลอดโปร่งนะคะแล้วก็ไม่วุ่นวาย อาจจะเป็นช่วงที่เจอมิตรสหายที่เข้ามาใหม่ๆได้นะคะแล้วก็เป็นช่วงที่เราอ่ะ อาจจะต้องใช้ความคิด ความ หมายถึงว่าความไตร่ตรองอะไรดีๆเวลาจะทำอะไรด้วยนะคะ การเงินเนี่ยมั่นคงแต่ว่าทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ย จะได้มาเนี่ยจะต้องเหมือนกับต้องผ่านปัญหาผ่าน อุปสรรคอะไรมาสักอย่างก่อนนะคะก่อนที่จะสำเร็จหรืออะไรเงี้ยนะคะ ในเรื่องการเงินของคนลัคนาราศีธนูส่วนเรื่องความรักนะคะความรักของคนราศีธนูยังถือว่าเป็นช่วงที่ไม่ค่อยปลอดโปร่งในต้นเดือนนะคะแต่ว่ากลางกลางเดือนไปก็เริ่มดีขึ้นนะคะเริ่มดีขึ้น แต่ช่วงต้นเดือนนี้ต้องระวังการขัดแย้งการพูดจาไม่เข้าหูการพูดเล็กๆน้อยๆและบานปลายอะไรเงี้ยอันต้องระวังก่อนนะคะแต่กลางเดือนเป็นต้นไปก็จะเริ่มดีขึ้นนะคะสำหรับคนราศีธนูคนราศีธนูต้องดูแลสุขภาพนะคะ ระมัดระวังนะคะการเดินทางออกไปนอกสถานที่ระวังการติดเชื้อระวัง การ มีโรคเก่าโรคอะไรที่กำเริบได้นะคะก็ต้องระมัดระวังในตรงจุดนี้คนราศีธนู เรื่องการงานนะคะ เรื่องการงาน เจ็ด แปด เก้า สิบ การงานของคนราศีธนูก็ถ้าทำงานอยู่เบื้องหลัง ทำงานออนไลน์ ทำงานอะไรเนี่ยยังดีอยู่นะคะ ยังไม่ได้กระทบกระเทือนมากมาย แต่อาจจะมียอดตกบ้าง แต่อะไรบ้าง แต่ก็ยังสามารถประคับประคองไปไปได้นะคะ แต่ถ้าเป็นงานแบบ รูทีน งานที่จะต้องนั่งโต๊ะนั่งอะไรประจำอย่างเงี้ยนะคะ ก็จะมีการปรับเปลี่ยนในองค์กรอยู่นะคะ จะมีการปรับเปลี่ยนอยู่ แล้วก็ให้ระวังการขัดแย้งนะคะ การขัดแย้งกับคนในองค์กรไว้หน่อยก็ดีนะคะ นอกนั้นถือว่า ดีค่ะ ปกติทุกอย่างนะคะสำหรับคนลัคนาราศีธนูสำหรับวิดีโอคลิปนี้ก็จบลงแล้วนะคะ การทำนายดวง สามราศีต่อคลิปนะคะ ในเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สำหรับวันนี้ก็จบลงแล้วขอให้ทุกท่าน ปลอดภัยนะคะ สุขภาพแข็งแรงนะคะ แคล้วคลาดจากโรคระบาดนะคะ แล้วก็ทำอะไรอย่างมีสตินะคะ แล้วทุกท่านก็จะมีความสุขแล้วก็เกิดปัญญาได้นะคะ ขอบคุณนะคะ ทุกๆท่านที่ติดตามค่ะ สวัสดีค่ะ